ผมโหลดเวอร์ชันเดียวกับ Captain Mual ละ แต่ Captain Mual สลับเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ใช่แล้ว เป็นไงบ้างครับ ภาพนี้สวยไหม เห็นควัน
สวย
เห็นควันออกมาจากเขาเรียก contrail นะ ไม่ใช่ควันดำนะ บางคนเรียกว่าไอพ่น สมัยก่อนเนี่ย คนที่ยังไม่ค่อยรู้ หรือสมัยนี้ก็แล้วแต่ เห็นควันขาวๆบนอากาศไหม เวลาเครื่องบินบินผ่านเนี่ย
เห็นครับ
บางครั้งก็เห็น บางครั้งก็ไม่เห็น
เห็น
นะ แต่ถ้าเราเห็นเนี่ย อันนั้นนะเขาไม่เรียกว่าไอพ่น เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า contrail contrail คืออะไร contrail ก็คือความร้อนจาก
ภาษาไทยอ่ะ
เครื่องยนต์เนี่ยที่มันพ่นออกมา มันไปพบกับ ความชื้น ในอุณหภูมิที่พอเหมาะด้วยนะ มันถึงทำให้เกิด contrail ขึ้นมา ไม่ใช่ว่าแต่ละความสูง หรือแต่ละวันเนี่ยเราจะพบ contrail ได้ เราจะไม่สามารถพบ contrail ได้บ่อยครั้ง นะครับ แล้วก็ contrail เนี่ย เป็นสิ่งที่นักบิน ขับไล่กลัวที่สุด ที่กลัวเพราะอะไร สมมุติว่าไปรบกันเนี่ย เราไปบินกับฝ่ายตรงข้าม แล้วมันมี contrail อ่ะ มันก็จะเป็นการเปิดเผยที่ตั้งของเราเลยว่าตำแหน่งของเราเลยว่าเราอยู่ตรงไหนใช่ไหมศัตรูก็สามารถที่จะ
ปกติเขาลบกันที่ความขนาดนี้เลยเหรอ
อัดเราได้เลย
ปกติเขาลบกันที่ความสูงขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ ตอนเช้าๆเนี่ย เวลา เขาจะมีการ brief ข่าวอากาศตอนเช้า ข่าวอากาศก็จะบอกว่าวันนี้อากาศเป็นยังไง มี contrail ที่ระดับความสูง 23,000 ฟุตถึง 25,000 ฟุต นะนักบินเขาก็ มีโอกาสเกิด contrail ระหว่าง 23,000 ถึง 25,000 เพราะฉะนั้นเขาต้องหลีกเลี่ยงบินในช่วงความสูงขนาดนั้น เวลาสมมติถ้ารบกันนะ นี่ก็คือเกร็ดความรู้จากกัปตันมวลนะครับ